เจ็บคักอยู่ เจ็บคักอยู่ แต่เขาบอกว่าสิเฮ็ดจั่งใด เขาบอกว่า ตรงนี้คือขั้วมันนะคะ จะได้กินไหม โอ้ย เล็บหนูจะหัก ได้กินนี่ไง เห็นไหมเนี่ย เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมว่า เห็นไหมว่า เขาบอกว่า ถ้า ตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้ก็มาตรงนี้ใช่ไหม เอ๊ะ เอ๊ะ แล้วตรงนี้คือหนูอันนี้แล้วใช่ไหม ว่า เฮ้ยทุกคนมันจะออกแล้วอ้า เก่งจริงแล้วใช่ไหม หนูต้องเจอ หนูต้องเจอหนู เชฟ เอาหนูใช่ไหม ทุกคน เอาตรงนี้ใช่ไหม เขาบอกว่า เออ ทำไมมัน ทำไมมันไม่เห็นเหมือนปอกง่ายเลยทุกคน อันนี้ใช่ไหม อ่ะ อ่ะ ทุกคน เหนื่อยมาก อุ๊ย เจ็บคักอยู่ แต่เขาบอกว่า อุ๊ย ทุกคนมันแบบว่า มันจะสุกมันจะเละเนี่ย อร่อยมาก อืมทุกคนมันอร่อยมาก ความสุขของข้าพเจ้า งานดูทุเรียนนะ โอ๊ย ดูมือหนู เอ๊ะ อันนี้นะคะ มันออกมาแล้วชิ้นหนึ่ง แล้วสแมนแตน ลูกผู้ใดวะคือเก่งแท้ มันลูกผู้ใด นี้ใช่ไหม เราก็ปาดตรงนี้ออกนิดนึง เอ๊ะเอ๊ะ ทุกคนช่วยหนูด้วย นี่บอกว่า เอ๊ะ แล้วเขาบอกว่าต้องปาดอันนี้นิดนึงใช่ปะ ทุกคนมันสวยมาก กินด้วย ทำไมไม่ใส่ถุงมือล่ะครับ หนูไม่มีถุงมืออ่ะทุกคน เพราะว่าหนู ไม่มีถุงมือก็ปอกได้นะครับทุกคนเพราะว่าหนูอัจฉริยะ กระทะทองแดง นี้ใช่ไหม เขาบอกว่าต้องปาดตรงนี้ใช่ไหม นี่คืออะไรอ่ะ แต่ว่า อาจเสียไปแล้วหนึ่ง เอ๊ะ โอ้ ทุกคนเราบอกว่า พอบี้ไม่กินทุเรียน อ๋อ ทุกคนเลือดออกตอนไหนก่อน นี่ทุกคนเลือดออกแล้ว <laughs> เลือดออกตอนไหนก่อน ไงบอยเมย์ข่อย เออเจ็บ เลือดออก <laughs> เก่งป่ะวะเนี่ย ตอนที่แกเมื่อกี้ พี่เห็นเหรอหนูไม่เห็นรู้ว่าหนูเลือดออก อืม บอเซียนเลย บ่ไหวเลย ไม่ได้เรื่องเลย แล้วเขาบอกว่า นี่ใช่ไหมแล้วอย่างนี้ใช่ไหม เจ็บเหรอเลือดออกแล้ว กินนำมาเด้อ เด้อมันสิปอกทุเรียนให้กิน อย่างนี้ใช่ไหม แบบนี้ใช่ไหม ของแท้ครับของแท้ เอ๊ะ เอ๊ะ นี่ทุกคนอุ้ยมันไม่สวยอ่ะทำไมมันต้อง เย้ทุกคนเอ๊ะ เอ๊ะ ทุกคนเลือดหนูออก นี่ทุกคนเห็นไหมหนูปอกได้แล้ว แต่ว่าเลือดหนูออกตอนไหนก่อน อืมอุ้ยมันมันแบะ มันแบะทุกคนมันแบะทำไงอ่ะ แล้วเขาก็บอกว่า ต้องปาดแบบนี้ออกใช่ไหม แล้วก็แบบฟึบ ฟึบ อุ้ย อุ้ยทุกคนมันบอกฟึบ โอ้ฟึบเออ เก่ง เก่งได้แผล อันนี้เขาไม่เรียกว่าเก่งนะครับ เขาเรียกว่ามีแผลนะครับ มันเป็นแผล ที่ไม่มีวันหาย นี่เหรอ หาเรื่องอันนี้อยู่ซื่อ อยู่ซื่อๆก็ดีแล้วพ่อแม่นี่ อุ้ยทุกคนหนูแกะสวยอยู่เด้อ เบิ้งเบิ้ง เบิ้งมันเละไปแล้วเนี่ย <laughs> อุ้ย มันคือขี้หายแท้ทุกคนหนูคือแกขี้หายแท้ มันเป็นแผล ที่ไม่มีวันหาย อุ๊ย ขี้หายกระโดกระเดีย ฮ่าฮ่า ทุกคนหนูก็เออ ไม่แต่ว่าหนูมีพลาสเตอร์ติดแผลนะคะทุกคน นี่แน่ อ่ะนะ อืม อร่อยมาก อืม อร่อยที่สุดในโลก อร่อยที่สุดในสามโลก โอ๊ยอยู่บ่อยู่ก็หาแผลใส่เจ้าของละเงิดหลาย แต่ก็อร่อย เดี๋ยวเดี๋ยว แต่บ้านหนูมีพลาสเตอร์ติดแผล เหลือไปหนึ่งพูนะครับ อืมอร่อยที่สุดเลย คุณตอนนี้ทุกคน <laughs> แล้วก็อร่อยจริงๆอร่อยมาก อร่อยที่สุดในสามโลก ใช่ไหม อร่อยอ่ะจริง กินทุเรียนนะคะ ทุเรียนอร่อยเวอร์ อร่อยที่สุดในสามโลก สวัสดีนะครับทุกคน ข้าพเจ้าจะแกะทุเรียนให้ทุกคน ดูนะครับ เขาบอกว่า เขาบอกว่าถ้าปาดอันนี้ออกใช่ไหม นี่ไงอีกภูนึง อันนี้มันก็มาอีกพลูหนึ่งแล้วนะครับเดิน อะแอะเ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 อะ เขาบอกว่าถ้าเอาแกนตรงกลางมันออกได้มันก็จะ มันก็จะแกะง่ายนะทุกคนแต่ว่า เอ๊ะ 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 เพราะว่าอันนี้น่ะ เลือดออกตอนไหนก่อน ปอกสวยเหรอ อันนี้คือเรา ถ้าถ้าตรงนี้ใช่ไหม ถ้าตรงนี้ปุ๊บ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 มันเหลืออยู่ มันเหลืออีก โอ้โอ้ my god โอ้ my god มันเหลืออีกสามภูใช่ไหมทุกคน แล้วหนูก็จะแบบ หนูก็จะแบบเจ็บมือเลยว่า ไม่ไม่พอไม่ ไม่กงมันกินเลย